เมื่อวานนะคะออนได้ดูข่าวนะคะ นายกนะคะของเยอรมันนะคะแองเกลาเมอร์เกอร์เนี่ยได้ออกแถลงการณ์นะคะ เป็นแถลงการณ์พิเศษเลยแหละนะคะ คือเนื่องจากว่าหลังจากที่เขาประกาศนะ
Liebe Mitbürgerinnen, liebe Mitbürger,
คะปิดโรงเรียนปิด Kita นะคะ Kindergarten
das Coronavirus verändert zurzeit das Leben in unserem Land dramatisch.
ปิด สั่งให้ปิดร้านค้าที่ไม่จำเป็นที่ไม่ใช่พวก Lebensmittel ปิดโรงหนังปิด
Unsere Vorstellung von Normalität,
ร้านอาหารเปิดปิด
von öffentlichem Leben,
เวลาผับบาร์อะไรอย่างนี้ปิดหมดนะคะ
von sozialem Miteinander,
และสนามเด็กเล่นก็ปิด
all das wird auf die Probe gestellt wie nie zuvor.
หรือห้ามไปโบสถ์นะคะทั้งหลายนะคะ แต่นะคะ ที่ผ่านมาก็
Millionen von Ihnen können nicht zur Arbeit.
ยังนะคะ มีนะคะคนเยอรมันบางส่วนนะคะ
Ihre Kinder können nicht zur Schule oder in die Kita.
ที่ออกไปนั่งตาม park คือรวมกลุ่มกันนั่งตาม
Theater und Kinos und Geschäfte sind geschlossen.
park ก็ยังมีการ contact กันนะคะ
Und was vielleicht das Schwerste ist,
รวมถึง
uns allen fehlen die Begegnungen, die sonst selbstverständlich sind.
หลายคนอาจจะ เคยได้ข่าว ไม่รู้ที่ไหนไม่รู้ทางเบอร์ลินหรือเปล่านะ ที่จัดเขาเรียก
Natürlich ist jeder von uns in solch einer Situation voller Fragen und voller Sorgen, wie es weitergeht.
ว่า โคโรนา ปาร์ตี้ เอาสิทุกคน คือที่เขาสั่งปิดสั่ง อะไรเนี้ยเพื่อจะจำกัดนะคะ
Ich wende mich heute auf diesem ungewöhnlichen Weg an Sie,
การระบาดของโรคคือ Ausbreitung เนี่ย
weil ich Ihnen sagen will, was mich als Bundeskanzlerin
จำกัดนะคะการระบาด
und alle meine Kollegen in der Bundesregierung in dieser Situation leitet.
ของ ไอตัวโควิดเนี่ย แต่จริงๆนะออนจะบอก ว่าที่เยอรมันเขาจะไม่ได้เรียกโค วิดโควิดนะ
Das gehört zu einer offenen Demokratie,
แต่ถ้าในหนังสือพิมพ์ก็จะเขียนอยู่ แต่ถ้า เวลา
dass wir die politischen Entscheidungen auch transparent machen und erläutern,
ผู้สื่อข่าวพูด หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้ คำว่าโคโรนาไวรัสโคโรนาไวรัสนะคะ ประมาณนี้
dass wir unser Handeln möglichst gut begründen und kommunizieren,
ทีนี้ข่าวเมื่อวานเนี่ย ที่นายกเนี่ยเขาออกมาแถลงการณ์นะคะออนก็อยากจะมา
damit es nachvollziehbar wird.
อัปเดตให้ทุกคน
Ich glaube fest daran,
เนี่ยเผื่อคนไหนไม่ได้ ดูนะคะ
dass wir diese Aufgabe bestehen,
ใครที่ไม่ได้ดูนะคะออนก็มี คลิปนะคะ
wenn wirklich alle Bürgerinnen und Bürger
มีลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอออนนะ คะคลิกเข้าไปดูได้ความยาวประมาณ
sie als ihre Aufgabe begreifen.
12 นาทีนะคะ ซึ่ง
Deswegen lassen Sie mich sagen,
นายก หญิงเขาได้ออกมาเลยออก แถลงการณ์เนี่ยเพราะว่า
es ist ernst.
ประชาชนเนี่ยไม่ได้ คิดว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสเขาพูดเลยนะว่า
Nehmen Sie es auch ernst.
es ist ernst นะคะมันก็คือเรื่องซีเรียสเรื่องจริงจังนะคะ Nehmen Sie es auch ernst ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะพวกคุณทุกคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสจริงจังด้วยนะคะคือไม่ใช่ว่าห้ามแต่ก็ยังคือออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านอยู่อย่างเมื่อวานนะ น้องก็เข้ามามีน้องนะคะที่เป็นคนติดตามออนเข้ามาคอมเมนต์นะว่าแถวบ้านเขาเนี่ยก็ยังมีคนไป Spielplatz คือไปเล่นสนามเด็กเล่นอยู่ทั้ง คือเหมือนกับว่าคือไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยคือ เขาเนี่ยนายกก็บอกว่าตั้งแต่แบบสมัยสงครามโลกครั้งที่2มาแล้วเนี่ยประเทศเรานู่นนู่นนี่เขาก็พูดไปนะแล้วก็เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องซีเรียสนะคะคนก่งคนแก่เนี่ยใครมีลูกมีหลานอย่าเอาไปอยู่ไปแบบคนแก่เพราะว่าคนแก่เนี่ยติดเชื้อง่ายนะคะรวมถึงอยากให้ระวังคือล้างมือหรือทำอะไรตามกฎอย่าให้เขาถึงแบบต้องออกแบบว่าออกกฎเลยว่าแบบว่าที่ออนพูดไปอะไรนะ Ausgangssperre คือการห้ามออกนอกบ้านโดยเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นถ้าเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่านะคะ Ausgangssperre คือปิดเนี่ยห้ามออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นเนี่ยคนที่ออกนอกบ้านนี่คือออกจากบ้านไปทำงานกลับหรือออกจากบ้านไปร้านขายยากลับออกจากบ้านไปซื้อของกลับจะไม่มีโอกาสได้ออกไปเดินเล่นอะไรแบบนี้แล้วนะคือสถานการณ์ตอนนี้นะ อาทิตย์หน้าเนี่ยคือนายกเองเขาก็บอกนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันอาจจะ wird schlimmer คืออาจจะแย่กว่านี้อะไรเนี่ย จึงอยากให้ทุกคนแบบว่า คิดว่ามัน ernst คือมันแบบว่าเป็นเรื่องซีเรียสจริงจังอะนะคะ แล้วออนก็จะเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่ง ทำไมที่หน้ากากถึงที่เยอรมันเนี่ยถึงหาซื้อไม่ได้หรือหาซื้อแทบไม่ได้เรียกว่าออนหาซื้อไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเยอรมันอะเขาไม่ได้ผลิตหน้ากากเองเขาสั่งซื้อจาก Ausland คือ ต่างประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือแบบประเทศเพื่อนบ้าน จริงๆเขาอาจจะมีบริษัทนะคะอยู่ที่เยอรมันแต่ฐานการผลิตจะไปอยู่ประเทศอื่นที่มันเขาเรียกว่าต้นทุนถูก แล้วพอแต่ละประเทศเกิดสถานการณ์ยิ่งจีนอย่างเงี้ยจีนไม่ส่งหน้ากากมาเยอรมันเลยนะ เขาก็เก็บไว้ใช้ของเขาเองนึกออกปะตอนนี้หน้ากากนะคะตามโรงพยาบาลหรือตามหมอตามอะไรเนี้ย Hausarzt หรืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มจะขาดแล้ว รวมถึงไอ้พวกเขาเรียกว่า Desinfektion ก็คือแบบน้ำยาแอลกอฮอล์นั่นแหละ น้ำยาแอลกอฮอล์ที่เอาไว้ฉีดทำความสะอาดมือตาม Hausarzt หรือตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะขาดแล้วนะคะ ใครอยู่เยอรมันเนี่ยออนถามหน่อยเคยเห็นไหมเหมือนในทีวีที่จีนที่ไรเวลา จีนหรือเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสเปรย์ใช่ป่ะมีคนใส่ชุดแบบเต็มเลยแบบว่าป้องกันแล้วก็ฉีดสเปรย์ตามที่สาธารณะตามทางเดินตามนั่นนู่นนี่มันก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อถูกปะแต่ที่เยอรมันออนไม่เคยเห็นเลยทุกคน ออนไม่เคยเห็นเลยนะคะคือมันก็เลยกลายเป็นว่าหน้ากากนะคะที่เยอรมันขาดแคลนตอนนี้ต้องสงวนไว้ให้อาชีพที่จำเป็นหมอพยาบาลตำรวจหรือคนที่เขาต้อง control นะคะรวมถึงไอเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือ Desinfektion เนี่ยพวกนี้ก็ขาดนะคะตอนนี้โรงพยาบาลหรือ Hausarzt เริ่มขาดแล้วนะคะออนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปคือแต่ละประเทศตอนนี้เขาทำ Grenze คือปิดปิดปิดใช่ไหมคะประเทศแต่ละประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบเยอรมันเนี่ยเขาก็ ถ้าสมมุติเรามีฐานการผลิตนะคะ พวกไอ้น้ำยาฆ่าเชื้อเลยที่รอบๆเนี้ยเขาก็ปิดแล้วเขาก็เก็บไว้ใช้เองถูกไหมคะจีนเขาก็เก็บไว้ใช้เองนะคะไอ้พวกน้ำยาแอลกอฮอล์ประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรทุกที่ที่เขามีแบบหน้ากากมีเจลแอลกอฮอล์เขาก็เก็บไว้ใช้เองหมดถูกไหมคะเพราะตอนนี้แถบยุโรปเนี่ยมันก็ปิดประเทศกันเกือบจะหมดแล้วเรียกว่าแทบจะหมดด้วยซ้ำนะคะ ก็เนี่ยวันนี้ออนก็เลยวันที่อัดคลิปนี้เป็นวันที่19เนาะออนก็อยากจะอัปเดตสถานการณ์นะคะให้ เรียกว่าที่ทำคลิปเนี่ยก็คือเพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยครอบครัวที่อยู่เมืองไทยได้รู้ด้วยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เมืองที่ออนอยู่และที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไง ออนไม่เอาตัวเลขมาให้ดูนะคะก่อนหน้านี้ออนอัดคลิปไปเมื่อวันอังคารใช่ไหมคนเนี่ยติดเชื้อทั่วเยอรมัน 8,000 นะคะ 8,000 กว่าวันนี้เกินหมื่นขึ้นแล้วค่ะคือแล้วคนเสียชีวิตก็เริ่มเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คือออนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะตัวออนเองก็ระมัดระวังสุดฤทธิ์นะคะ เราทำได้อย่างเดียวคือปฏิบัติตามกฎเขานะคะถ้าเกิดว่าเขามีเคอร์ฟิวบอกให้เราอยู่แต่ในบ้านเราก็ต้องอยู่แต่ในบ้านแต่ณวันนี้ก็ ยังไม่มีเคอร์ฟิวนะคะ แค่ว่าห้ามแบบว่าไปชุมนุมหรือนั่งรวมกันเยอะๆ ตามร้านอาหารตามอะไร รวมถึงสนามเด็กเล่นนั่นนู่นนี่เราก็ไม่ไป แต่เราก็ยังสามารถที่จะเดินออกไปเดินเล่นเนี่ย ตามสวนตามป่าอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ออนก็อัปเดตสถานการณ์ของตัว Covid-19 นะคะ หรือโคโรนาไวรัสเนี่ย เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยออนก็จะพยายามนะคะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ออนก็หยุดนะคะ หยุดอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ เพราะลูกก็หยุดนะคะ 5 อาทิตย์ ตัวออนเองเนี่ยก็หยุดมาละนะคะ บริษัทให้หยุดก่อนนะคะ ที่ AWG เนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ออนจะมาแชร์นะคะ ว่าเฮ้ยบริษัทจ่ายเงินไม่จ่ายเงินอะไรยังไง เอาละค่ะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Ciao.